สวัสดีค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่กำลังมองหารถรุ่น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี สภาพแบบสวยฉ่ำสวยมงลงสวยแบบสวยจริงสวย ตรงปกไม่จกตา กุ้งบอกเลยค่ะ วันนี้พูนเสมอจัดให้แล้ว นี่เลยจ้า คันนี้เลยจ้ะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี รุ่น Metallic Edition ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่ แบบสวยแบบ rare item นะคะ กุ้งบอกเลยว่า วันนี้ไม่ควรพลาดรีวิวคลิปนี้ เราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ สำหรับวันนี้นะคะเป็นคิวของรถรุ่น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะ เป็นรุ่น Rare Item ของ Kubota เลยนะคะ เป็นรุ่น Metallic Edition ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่ไม่ควรพลาดจริงๆ เพราะว่ารถคันนี้ใช้เพียงแค่ สองร้อย ชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ ไปพร้อมกับอุปกรณ์ใบดันดินหน้าและผานหกนะคะ ลูกค้าราคาเพียงแค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะลูกค้า ประหยัดไปเกือบ สองแสน บาทเลยนะคะ ถ้าซื้อรถมือหนึ่งนะคะ ดูจากสภาพแล้วนะคะ ลูกค้าสวยเดิมสวยสภาพป้ายแดงแบบนี้ ไปออกตังค์ซื้อรถใหม่ทำไมคะ มาซื้อที่ร้านเราดีกว่าค่ะ ลูกค้าจะซื้อออนไลน์ก็ได้ จะซื้อ มาซื้อหน้าร้านก็ได้ มาทดสอบระบบได้ด้วยตัวเองได้เลยนะคะ เราเริ่มกันเลยนะคะที่ยางยางสภาพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จ้ะลูกค้า นี่จ้ะโอตานิติดตัวรถมาจากโรงงาน ทุกจุดสีเดิมรอย mark รอย คิว ซี อยู่ทุกจุดนะจ๊ะลูกค้า รถไม่เคยแกะนะจ๊ะรอยตรวจ คิว ซี จากวิศวกรโรงงานครบค่ะ สีสีแบบไม่เหมือนใครค่ะลูกค้าเอาไปแบบอวด ชาวบ้านได้เลยจ้ะลูกค้าเอาไปอวดเพื่อนบ้านได้เลยจ้ะสีแบบนี้หายากจ้ะเป็นรุ่น rare item นี่จ้ะ สีใบดันสีเดิมนะจ๊ะสีเดิมไม่ได้ทำดูคันล่าง นี่จ้ะของแท้ค่ะลูกค้าดูยางอีกฝั่งหนึ่งนะคะยางหน้าอีกฝั่งหนึ่ง สวยๆแบบนี้หายากราคาแบบนี้กุ้งบอกเลยว่าหายากจริงๆอ่ะเราไปดูที่สีตัวรถนะจ๊ะ รอย mark รอย คิว ซี รอยการตรวจคุณภาพของวิศวกรของโรงงานอยู่ทุกจุด ไม่เคยแกะไม่เคย เปลี่ยนซีลอะไรทั้งนั้นเดิมๆทุกจุดค่ะเบาะก็เป็นเบาะแท้จากโรงงานนี่นี่จ้ะสีเดิมสีสันเดิมๆทั้งหมดนะจ๊ะร้านเราไม่ทำสีชั่วโมงไม้แท้ไม่ต้องกลัวจ้ะลูกค้าไม่กอไม้ไม้จริงไม่ตรงปกไม่จกตาไม่กอไม้ให้เซ็งค่ะลูกค้าร้านเราซื้อไปแล้วแนะนำต่อบอกต่อแน่นอนของเราคุณภาพของแท้แน่นอนจ้ะนี่ค่ะสีสันแบบนี้ใครอยากได้ของเก๋ของดีของแบบเอาไปเรียกเงินเรียกทองเข้าบ้านต้องซื้อคันนี้จ้ะลูกค้า สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเบอร์โทรศัพท์กุ้งนะจ๊ะ ศูนย์หกสาม สี่ห้ สาม เก้า สอง สอง สี่ แท้เดิมทุกจุดซื้อไปไม่ผิดหวังไม่เซ็ง ไม่ด่าตามหลังแน่นอนนะคะ ลูกค้ารถสวยจ้ะลูกค้ายางหน้ายางหลัง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กุ้งให้แบบนี้ กุ้งบอกเลยว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ใครให้เท่าไหร่ไม่รู้ แต่กุ้งจะให้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทลด สองร้อย ชั่วโมง หาแบบนี้ได้ยากแล้วนะคะ ใครเจอคลิปนี้ต้องรีบโทรมานะคะ ลูกค้า ใครอยากได้รถสวยๆ สภาพป้ายแดง โทรมาหากุ้งนะ ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ รถจอดอยู่ที่พูนเสมอแท็กเตอร์จังหวัดระยองนะคะ อำเภอแกลงตำบลกองดินจ้ะลูกค้า วิดีโอคอลดูรถดูร้านซื้อออนไลน์ได้เลยนะคะ เอ่อเลขบัญชีของร้านนะคะ จะเป็นบริษัทพูนเสมอแท็กเตอร์เท่านั้นนะคะ ลูกค้า เน้นย้ำเบอร์โทรกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง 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 สี่ อยากได้รถแบบ rare item ไม่ควรพลาดคลิปนี้จริงๆจ้ะ สวัสดีจ้า